Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะขอรบกวนพี่ชิมศิษย์ต่ายหน่อยนะครับ
ครับ
เรามากันอยู่กันที่
วัน ที่ Impression ครับ Impression Shop
โอเค
เหมือนเดิม
ที่เรามาผลิตคลิปกันเยอะแยะ
ใช่ครับ
วันนี้ พี่ชิมจะมาแนะนำ
ผมแทงฝั่งนู้นใช่ไหม วันนี้จะมาแนะนำการบ่อย
บอย บอย
การบ่อย
บริกร
ไม่ใช่ครับบ่อย
บอย
<laughs> บ่อยสนุก
การแทงบอย บอยก็คือลูกติดกัน
ลูกติดกัน อันนี้ก็คือจะวันนี้จะมาอธิบายสองอย่าง สองอย่างก็คือลูกบ่อย
อืม
ลูกบ่อยที่เป็นเหลี่ยมตรง เหลี่ยมตรง
อืม
ว่าแทงยังไง
เห็นในทีวี โอ้โห กล้องมันซูมนะ
ใช่บางทีเห็นแล้วลูกวิ่งมาเลยใช่ไหม
เออ แล้วก็ เดี๋ยวผมอาจจะเข้าใจอะไรผิดด้วยนะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมจะถามคุณนะ
ได้ครับ
อ่า
อันเนี้ยเหลี่ยมตรง เหลี่ยมตรง การแทงบ่อยเนี่ยเราดูครับ อันนี้คุณนี่ตรงตรงหลุมถูกไหมฮะ
ตรงตรงตรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยคือไม่ไม่ใช่ว่าแทงเหลี่ยมไหนก็จะลงทั้งหมด
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
นี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยสิ
การแทงถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องแทงเหลี่ยมตรง ถูกไหมครับมันถึงจะลง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้สมมติอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมผมเอาไม้จี้มั่งเดี๋ยวผมเห็นคุณจี้ผมจี้มั่งครับ ก็คือมันตรงเหลี่ยมอยู่แล้วแหละ
ใช่มันตรงกัน
ผมอะที่ผ่านมาผมแทงก็คือ ลูกอยู่ตรงไหนก็เหอะ
คิดว่ามันลงหมดใช่ไหม
ไม่ได้คิดอะก็ลงหมดทุกทีอะ
ลงหมดทุกลูกจริงเหรอครับ
เออ แต่ว่าลูกขนาดนี้ไม่เคยนะ
ครับ
เอ้ามันไม่ลงเหรอ
คือถ้าแทงถ้า ถ้าจะแทงให้ลงเนี่ยคือเราต้องแทงขาวให้โดนลูกแรกเนี่ยในเหลี่ยมลง มันถึงจะดันลูกที่สองอ่ะลงเหมือนกัน
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ สมมุติว่าแทงสมมติว่าอยู่มันตรงกันสามลูกเลยแต่คุณแทงไปครึ่งใบเนี่ย มันก็ไม่ลง
อืม
เพราะมันไม่ใช่เหลี่ยมลง
อ่ะไหนสาธิตให้ดูดิ
สมมุติว่าแทงแทงไปครึ่งใบใช่ไหม
เอา เอาแบบไม่ลงก่อนดิ
เอาแบบไม่ลงก่อนโอเค อ่าที่ผมแทงเหลี่ยมที่มันไม่ลงนะครับเหลี่ยมครึ่งใบเหลี่ยมบางเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะบิดไปเยอะเลย
อ๋อเหรอ อ่ะพูดตรงๆนะอันนี้ผมไม่รู้
ครับผม
ผมนึกว่าแทงอันไหนก็ได้ขอให้ลูกมันติดกันแล้วมันอยู่ในมุมที่ เขาเรียกอะไรนะ
มันลงหมดใช่ไหม
ลง
ไม่ใช่ว่าแบบว่าอุ้ยสุ่มสี่สุ่มห้าคุณไม่เห็นรูปมันตรงแทงยังไงโดนยังไงก็ลงอันเนี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกตรงเนี่ยคุณก็ต้องแทงเหลี่ยมลูกเนี้ย ก็ต้องแทงให้ตรงถึงจะลง
คือถ้าลูกตรงอ่ะได้
ครับ แทงเหลี่ยมลงครับให้โดนลูกเนี้ยในเหลี่ยมลง ถึงจะลง
อ๋อ คุณก็ต้องเล็งลูกเนี้ย
ให้ลง
เหมือนลูกเนี้ยไม่มี
อ่ามาดูนะไม่มีแทงตรงนี้ให้ตรงให้ลง
ให้ตรง
สมมติว่าเป็นเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมลงคืออะไรก็คือเหลี่ยมสามส่วนสี่
อืม
ใช่ไหมครับเหลี่ยมสามส่วนสี่
คือแทบไม่ได้มองลูกนี้เลยแหละ
ใช่ก็ต้องก็ต้องแทงเหลี่ยมนี้ลูกนี้ให้ลง
แทงลูกบ๋อยเนี่ย
ให้ลงใช่
ให้เป็นเหลี่ยมลง
ให้เป็นเหลี่ยมลง ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบว่า
ไม่ใช่ว่าคุณไปแทงเหลี่ยมเต็มใบอย่างเงี้ยแทงเอาแดงลูกนี้เข้านี่
นึกอยากจะแทง
ก็ไม่ลง
ไม่ใช่อยากนึกอยากจะแทงโอ้ยมันติดกันนี่หว่า แทงบางๆก็ได้แทงอะไรก็ได้ก็ลงไม่ใช่
อ่าไม่ได้ไม่ลง ใช่ต้องแทงเหลี่ยมลงเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกตรง ต้องทำไงได้ให้เราเล็งลูกแรกเนี่ยเป็นเหลี่ยมลง สมมติลูกนี้เป็นเหลี่ยมสามส่วนสี่ผมก็ต้องเล็งไปสามส่วนสี่ เล็งสามส่วนสี่ให้ให้ให้เป็นเหลี่ยมลงของลูกแรก อ่ามันก็จะเป็นมันก็ลงมันก็จะลง
อ่า ตายแล้ว
ครับ
นี่ผมเขินเลยเนี่ยผมไม่ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
โอเคส่วนเราเราก็อันนี้เป็น เราก็จะมีลูกที่มัน เพิ่มความยากเข้าไปอีกหน่อย
อ่ายังไงครับ
จะเป็นเหลี่ยม บ๋อยแต่ว่าไม่ตรงหลุม
ไม่ตรงหลุม
ไม่ตรงหลุมใช่ครับ
อ่ะช่างภาพเอามามองด้านนี้ มามองเหลี่ยมซ้ายมือนี้ ว่ามันไม่ตรงยังไง
อ่าอันนี้แดงเข้าไหน
เห็นไหม เนี่ยมันมันไปนี่ถูกป่ะใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะมีกรณีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องแทง เหลี่ยมตรงข้ามกัน ของลูกนี้ลูกแรก
อืม
มันถึงจะลง
คือถ้าเป็นผมผมมองเนี้ย ผมเห็นแล้วเฮ้ยเหลี่ยมมันไม่ตรงเนี่ยผมก็ไม่แทงแล้ว
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถแทงบ๋อยได้
บ่อยได้เพราะว่ามันเป็นแรงมันเป็นแรงดันแรงเฉื่อยแรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่
ต้องแทงด้านไหนถึงจะ
ต้องแทงฝั่งตรงข้าม สมมุติว่าอย่างเงี้ยขาวอยู่ตรงนี้ เราต้องแทงฝั่งนี้ใช่ไหมครับแดงลูกนี้ถึงจะลง ต้องแทงฝั่งขวา เหลี่ยมสามส่วนสี่
ถ้าถ้าถ้าหลักการเดิม
ถ้าเป็นเหลี่ยมธรรมดาถ้าไม่มีลูกนี้
อืมอืม
ถ้าไม่มีลูกนี้ต้องแทงฝั่งนี้ แต่พอเป็นลูกติดกัน เราต้องแทงอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ต้องแทงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามของของเหลี่ยมลง
ครับ
คือเราต้องแทงฝั่งซ้าย แทงฝั่งซ้าย
อ๋อ
แล้วแดงมันจะพาลูกที่สองไปลงสมมตินะครับแทงไป เอาวันนี้เกินด้วย
มันนี่เกินบางเกินไป
เกินใช่ตอนแรกตอนแรกเข้านี่ใช่ไหมเมื่อกี้แทงบางไปมันเข้าฝั่งนี้เลย
อืมอืม อืมอาจารย์อาจารย์สอนอาจารย์ต้องเอาให้ลงดิครับ
อ่าฮะ อ๋อโอเคโอเค
<laughs> อาจารย์ โอเคเอาเราไป
มันต้องมันต้องไม่ใช่เหลี่ยม มันมันต้องเผื่อด้วยมันต้องดูว่ามันมันบิดเยอะไหมถ้ามันถ้าสมมติว่ามันมันเข้าตรงจมูกเนี่ย มันเข้าตรงจมูกใช่ไหมครับ ขาวอยู่ตรงนี้ คุณก็อาจจะเล็งแค่ เล็งเต็มเต็มใบ เล็งไปให้หนากว่าเหลี่ยมนิดนึง ให้หนากว่าเหลี่ยมนิดนึง
อืมอืม
ลูกมันก็จะดัดลงไป ประมาณนั้น สองฝั่งเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันสมมติว่ามันสมมติว่ามันเข้าตรงนี้ อ่ะเมื่อกี้เข้าตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้เปลี่ยนมาเข้าตรงนี้บ้าง เปลี่ยนเข้าตรงนี้
จานหลบให้ตากล้องหน่อย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอตั้งลูกก่อน อันนี้คือดูแล้วบิดค่อนข้างเยอะเลย เยอะไหมครับค่อนข้างเยอะ
นี่คือปกติเนี่ยถ้าผมนะผมมือใหม่ผมมองเงี้ย
ไม่ลงแน่นอน
ไม่ลงผมก็ไม่บ่อยละผมก็แทงกันแทงอะไรไป
ไม่บ่อยแล้ว อ่า ครับ
แต่จริงมันลงได้
ลงได้แต่ว่าคุณต้องต้องต้องแทงขาวไปฝั่งนี้ให้แดงลูกเนี้ยวิ่งเข้านี่ วิ่งเข้านี่
อืม
แล้วมันจะพาลูกที่สองเนี่ย ดัดไปลง ออกมา
แสดงว่าไม่รู้ผมเข้าใจผิดเปล่านะ คือขามันไปโดนลูกเนี้ยมันจะกระแทกไปทางนี้ก่อน
ครับมันจะดันลูกที่สองไป
ดันตรงนี้ก่อน
มันจะดันไป
แล้วมันก็เลย
มัน
เหลี่ยมมันก็เลยไปดันอีกที
ใช่มันก็ไปเหลี่ยมตรงข้ามเพราะฉะนั้นถ้าผมแทงขาวไปฝั่งซ้ายเนี่ยเพื่อพยายามให้ไปบิดลงเนี่ยไม่ใช่
อืม อืม
เราต้องแทงมาฝั่งนี้
อ่ะโอเคลองดู
แทงมาฝั่งนี้อ่าลองดูครับ
อาจารย์ลองแล้วอาจารย์เอาให้ลงด้วยนะครับ
<laughs> มันก็ไม่ง่ายมากครับแต่ว่านี่เป็นเดี๋ยวลองดูครับ แทงแดงไปแทงทางขวาของขาว
โอ้โห
โอ้โหห่างเยอะเลย
เพราะอะไรอาจารย์
อันนี้น่าจะบางไม่พอครับ
เอาลองเดเอาลองใหม่ดิ
บางไม่พอ
ก็ประมาณสักแปดเก้าทีนะฮะ
<laughs> ไม่เกินไม่เกินอ่ะเข้าที่เดิม
เออสามที
แดงลูกนี้เข้านี่ใช่ไหม
อืม
ผมต้องแทง
คือเหลี่ยมมาไม่ไม่ไม่ลงไม่ตรงหลุมอะแต่ว่า
ใช่ต้องแทงฝั่งนี้ อ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกดัดได้ไหมดัดเหลี่ยมใช่ไหม
มันแทงตรงข้ามกันไม่ได้ดัดครับ
อ๋อ
แทงตรงข้ามเหลี่ยม หลักๆก็คือการแทงตรงข้ามเหลี่ยม
โอเค
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งมีผมว่าหลายคนแบบ ค่อนข้างจะแบบว่าอาจจะไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
คือติดเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกือบติดล่ะครับสมมติว่ามันห่างขนาดนี้
อ่าอ่าอ่า
อ่าห่างขนาดนี้
มีมีระยะห่างเหรอ
มีผลไหม อ่าประมาณนี้
เซนหนึ่ง
อ่าประมาณนี้
ครึ่งเซนเซนหนึ่งอ่า
มีผลไหม สมมติว่าดัดทางนี้ เหมือนเดิม
ไม่ตรงด้วยเหรอ
ไม่ตรงด้วย สมมติไม่ตรงด้วย
แล้วผมต้องแทงไงอะครับพี่
อันนี้จะเหมือนกับ เดี๋ยวนะมันห่างห่างเยอะไหมเหมือนกับติดครับ จะไม่มีผลแทงตรงข้ามเหมือนกัน
อืม
แทงตรงข้ามเหลี่ยมเหมือนกัน อย่างนี้เราต้องแทงฝั่งนี้ อันนี้จะงงไหมดูความห่างแล้วใช่ไหมครับ
อืม อ่ะลองดู
ลองดู แทงให้แดงลูกนี้ไปทางนี้ครับ มาลองดูนะฮะ โอ้โหนี่ไม่ลง เอาใหม่
มันผิดข้างเปล่าเดี๋ยว
<laughs> ไม่ไม่ไม่คือคือลูกมันเกือบตรง อ่ะสมมติมันห่างประมาณเนี้ยประมาณสองมิล
อืม
สองมิลก็จะจะใช้เหลี่ยมตรงข้ามเหมือนกัน เหมือนกับติด ลูกนี้ก็คือเหมือนกับติด
ตอนแรกผมนึกเข้าใจว่าผมต้องแทงมาด้านขวานะ
อ่ะผมแทงทางซ้ายนะครับผมแทงทางซ้าย คือมันจะมีผลเหมือนกันคือติดกับห่างนิดนึงอ่ะ คือจะใช้ตรงข้ามกันเหมือนกัน
อืม
ประมาณนี้
ทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไรไหนอธิบายหน่อยดิ
มันยังไม่มันยังไม่มีความห่างที่จะเป็นแบบแรงกระทบแรง
มันกระทบกันยังไงอาจารย์ อาจารย์ชิมอธิบายหน่อย
คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อธิบายภาพแบบค่อยๆขาวิ่งเข้าไปแล้วมันไปทำไมมันไปทำอาการยังไง
ถ้าห่างอย่างเงี้ยครับไม่ได้แล้ว
อ่าเอาหาปกติเด็กที่เมื่อกี้แทงอ่ะ
ห่างปกติคือ
ที่เมื่อกี้แทงแล้วลงอ่ะ
เกือบติดอะเหรอครับ อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ถ้าอาจารย์แทงไปฝั่งไหน
แทงตรงข้ามเหมือนกันครับตรงข้ามเหลี่ยม เงี้ยแทงตรงข้ามเหลี่ยม
อ่า
ตรงข้ามเหลี่ยมก็คือ
ลูกขาวอ่ะ
แทงฝั่งนี้
แทงมาฝั่งนี้
อ่ะ ถ่ายเข้ามาตรงๆเลยครับ
อ่า
ลูกขาวต้องแทงฝั่งนี้ถึงจะลง
อ๋อ
ให้ลูกนี้มันบิดไปทางนู้น ให้ตัวเนี้ยลูกนี้บิดไปทางนู้น
เพราะว่าอะไรอาจารย์ เราแทงไปข้างนี้
มันยังเป็นแรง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 มันยังเป็นแรงดันอยู่แรงผลักอยู่
อ๋อ
ของแดงสองของแดงคู่นี้
ผมอะเข้าใจมาว่านึกว่าต้องแทงไปข้างนี้
ไม่ไม่ไม่มันมันถ้าอย่างเงี้ยมันต้องบางมากๆถึงจะลง มันต้องเป็นแนวต้องเป็นต้องเหลี่ยมของมันเลย
อืม แต่อาจารย์ลองแทงช้าๆผมเห็นอยากเห็นภาพว่า
ฝั่งนี้ใช่ไหมต้องแทงฝั่งนี้นะครับ
มันทำไมมันถึง
It sound right, boy.